และจากสุโขทัยมวลน้ำก็จะต่อไปที่พิษณุโลกครับคุณผู้ชม พิษณุโลกเนี่ยเมื่อวานนี้นะฮะถ้าจะไล่เรียงเวลาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเฝ้าระวังกันเต็มที่จุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือพื้นที่คลองแยงมุมครับอยู่ที่บ้านวังขี้เหล็กที่อำเภอพรหมพิรามจุดนี้สำคัญอย่างไร เนื่องจากถ้าดูจากที่สวรรคโลกของสุโขทัยเนี่ยจะมีประตูน้ำหาดสะพานจันทร์ จะระบายน้ำออกทางนั้นแล้วจะมาถึงจุดแรกก็คือที่คลองแยงมุมบ้านวังขี้เหล็กอำเภอพรหมพิรามนี่แหละครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้านะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลกคุณชำนาญชูเที่ยงก็ต้องออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนครับว่าจะมีการบริหารจัดการกันอย่างไร ช่วงเช้าของเมื่อวาน มวลน้ำเนี่ยไหลเข้าที่พิษณุโลกแล้วซึ่งเป็นมวลน้ำก้อนแรกจากสุโขทัยก็จะเข้าที่บริเวณแม่น้ำยมสายเก่าที่พรหมพิรามนี่แหละครับก็มีความเสี่ยงว่าน้ำเนี่ยจะเอ่อล้นก็เลยต้องบริหารจัดการ ทีนี้การบริหารจัดการเนี่ยก็จะใช้บางระกำโมเดลซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำของจังหวัดพิษณุโลกตัวนี้จะเอาขึ้นมาช่วยอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับมีความสำคัญนะครับลองไล่เลียงดูเนื่องจากว่าพิษณุโลกเนี่ยจะมีน้ำสองสายที่เข้ามา
ค่ะ อืม
คือแม่น้ำยมแม่น้ำยมมาจากแพร่แพร่เข้าสุโขทัยสุโขทัยพิษณุโลก อีกเส้นหนึ่งคือแม่น้ำน่าน
ค่ะ
แม่น้ำน่านจะมาจากอุตรดิตถ์ เข้าพิษณุโลก ผันน้ำเข้าบางระกำโมเดลซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำซึ่งเตรียมเอาไว้ครับคุณผู้ชม มวลน้ำมหาศาลเหล่านี้จะต้องมีการเตรียมในการผันผันเพื่อเข้าบางระกำโมเดลทีนี้การผันเนี่ยมันจะออกไปหลายเส้นครับคุณผู้ชมฮะทั้งผันผ่านแม่น้ำยมสายเก่าผันผ่านไปทางคลองยมน่านแล้วลงสู่แม่น้ำน่านแล้วเข้าบางระกำโมเดล
ค่ะ
นี่เป็นการจัดการที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมเอาไว้ช่วงเช้าเมื่อวานนี้น้ำมาถึงพอช่วงเย็นครับช่วงเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกคุณพิพัฒน์เอกพาพันธ์ลงพื้นที่ไปที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งก็คือคลองแยงมุมบ้านวังขี้เหล็ก ก็ไปติดตามสถานการณ์ตรงนั้น พอช่วงเย็นผู้ว่าบอกว่า มวลน้ำมันยังไม่พีคมันยังไม่พีคถึงจุดสูงสุดแต่ก็ยังน่ากังวลเพราะก็ต้องมีการเตรียมการรับมือกัน ผันน้ำตอนนี้ที่เตรียมเอาไว้ในบางระกำโมเดลจะได้ประมาณที่ห้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตร ล่าสุดจึงมีการประกาศเตือนนะครับจริงๆเนี่ยเตือนมาแล้ว สองสาม วันก่อนหน้า เมื่อวานอีกครั้งหนึ่งคนที่อยู่ริมตลิ่งต้องพร้อมรับน้ำจากแม่น้ำยมจากสุโขทัย รวมไปถึงน้ำที่หลากจากอุตรดิตถ์เข้าสู่ลำน้ำน่านประชาชนที่อยู่ฝั่งลำน้ำน่านก็ต้องเตรียมการรับมือขณะนี้เนี่ยยังไม่พีคทั้งสองจุดนะครับทั้งแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน อย่างแม่น้ำน่านเนี่ยตอนนี้สูงอยู่ที่หกเมตรสามสิบแปด คาดว่ามันจะยังสูงขึ้นอีกเพราะการผันน้ำนี่แหละฮะเหนือประตูหาดสะพานจันทร์ลงแม่น้ำน่านที่อำเภอพิชัย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้ ชาวพรหมพิรามแม่น้ำยมสายเก่าอย่างที่บอกเขาผันน้ำลงแม่น้ำยมสายเก่านะฮะดังนั้นเนี่ยอย่างคลองเมมที่พรหมพิรามตอนนี้ก็หนักเลยครับชาวบ้านเนี่ยก็เฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ถ้าฝนตกลงมาเพิ่มเติมอีกนั่นแหละฮะจะเป็นจุดหนึ่งจุดแรกเลยคือคลองเมมแม่น้ำยมสายเก่าคาดการณ์กันว่าวันพรุ่งนี้มวลน้ำจะมา
ค่ะ ค่ะ
และจะมาถึงตรงจุดนี้แต่ชาวบ้านที่อยู่คลองเมมเนี่ยเขาโดนไปแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะนาข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยวก็โดนเพราะฉะนั้นพิษณุโลกเตรียมการรับมืออย่างเต็มที่ตอนนี้จุดที่โดนคือริมแม่น้ำก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องรอลุ้นกันว่ามวลน้ำจะมาอย่างไรเพราะยังมาจากแพร่ก็ยังมาต่อเนื่องสุโขทัยก็รับน้ำต่อมาเข้าพิษณุโลกครับ
ค่ะ